และนี่คือวันสิ้นปีของผม
กินชาบู
ชาบู
เจ้าอุงร้องอยากกินชาบูอีกแล้ว
ก็คือแกไม่ได้โลล้านซับใช่ไหมห้ามมาเดทก็คือต้องนั่งแยก
ตามกฎที่เราเคยตกลงกันไว้ ถ้าอุงเอิงยังไม่ได้โล่ทอง ห้ามมาเดทกันสองคนเด็ดขาด นั่นงอนแล้วไหมน่ะ ถามจริงมันจะมีใครมานั่งกินชาบูคนเดียว ยกเว้นโต๊ะนี้ ใช่ครับ เราแยกกันนั่งคนละโต๊ะ มากินครั้งแรกผมก็สั่งไม่เป็น เลยไปโต๊ะข้างๆ
นั่นน่ะ
ทำไมไม่ติ๊กเอง
นั่นมันไม่บอกอีกมาส่งโต๊ะข้างๆ
ขอบคุณครับ
นั่งด้วยกันก็จบเรื่องแล้วเนี่ย
หงุดหงิดไปเหอะ ผมทำตามกฎโต๊ะนู้นเขาแยกไข่แดงเก่ง คิดว่าผมจะหลงกลไปนั่งด้วยเหรอ
เอาไข่แดงให้บ้าง
ลองงี้ไม่อยากทำให้สินะ เออ แยกเก่งจริงว่ะ ดูดิ ช่ำชองมากกับเรื่องไข่แดง ไม่มีเปลือกไข่ติดมาเลย perfect ล่าสุดนะครับโต๊ะข้างๆอวดมาว่าผสมน้ำจิ้มอร่อยมาก คิดแล้วสิว่าผมผสมน้ำจิ้มไม่เป็นแล้วจะไปนั่งด้วย ผมเลยไปลอกการบ้าน
เอาถ้าอยากกินน้ำจิ้มอร่อยก็มานั่งด้วยกันสนุก
อะไร
ล่าสุดงกสูตรซะแล้วไม่เป็นไรครับผมมานั่งหันหลังใส่เลย มันจะไปยากอะไรกับสูตรผสมน้ำจิ้ม เนี่ยเทรวมกันได้หมดตามด้วยกระเทียมพริกพอนสึซีฟู้ดนี่แหละสียังกับน้ำจิ้มบาร์บีคอนไหนขอลองชิมหน่อยสิ คืออะไรอะตรงข้างบอกว่าให้ผมดูในโทรศัพท์ อ๋อเขาพิมพ์สูตรน้ำจิ้มมาให้ แต่มันไม่ทันแล้วปะแก เอาล่าสุดมันจะทำมาเป็นใส่ผักให้ แล้วก็แอบเอาลูกชิ้นชีสผมไป2อัน
อ้าว
นี่คืออะไรมา trade ใช่ไหมกินไม่หมดชัวร์ซุปดำร้านนี้บอกเลยโคตรเค็ม ทุกคนดูหน้าคนกินเค็มครับไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ผมถึงขั้นต้องเอาซุปมาผสมเพิ่ม
เติมให้โตนู้นน่ะ
ไม่ต้องทำหน้าเซ็งที่เติมให้เนี่ยเป็นห่วงกลัวจะเค็มเกินไป
ให้โตนู้นจ่าย
ขอบคุณนะโต๊ะข้างๆที่เลี้ยงอ่ะ
มานั่งด้วยนั่งด้วย ฮะ
ไม่ทันแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวรอโล่ทองมาก่อนจะเอาคืนได้สะสม
อุ้ยโล่ทองอย่าเพิ่งรีบมานะ ผมเริ่มกลัวแล้ว